เอาเอาทองมาโชว์หน่อยค่ะ
ทองทองนะคะ วันนี้ได้ทองนะคะ
โอ้โชคดีจังเลย ได้ทอง อุ้ยงาม
อย่ามาชม
<laughs> งามงามงามเอาโลด งามพี่อ้อนคือ พี่น้องมีแหวนน้ำ Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่นิดกับแก่งแก่งสหายพามาเที่ยวอีหยังก่อเขาเอิ้นหยังมึงเนี่ย
ตลาด
ตลาดมือแปดมือสองมือแปด
เออ
ตลาดมือ
มือเจ็ดก็ว่า
ตลาดมือแปด
สองจ้า
ไปพี่น้อง
มือ
พี่น้อง
ซุกมือนั่นล่ะ
จ้าเดี๋ยวเข้ามาเบิงทางในน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวแม่นิดพาไปเบิง
เขาว่าจั่งซี้ตาดีได้ตาร้ายเสียว่าซั้น
เนาะ
สยามพารากอนนะคะ
เบิ่งเด้อ สยามพารากอน
ถ้าตาดีก็ได้ของยี่ห้อจ้ะพี่น้องราคาถูกๆตามมาเบิงกันจ้ะพี่น้องมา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 
เออสยามพารากอนนะคะ มันจังสั่นอุตสิไปเหมาพักไปเก็บบนรถก่อน
เออไปไป
จะได้เดิน ไปเหมาพักก่อน
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อันพามายางตลาด ตลาดนัดมือสองเด้อพี่น้อง
ออดเดียว
ตลาดสด ทุกอย่างปอนด์หนึ่งพี่น้อง นี่ ทุกอย่างหนึ่งปอนด์หนึ่งพาวถาดละพร้าวพี่น้อง เป็นเต้าไปเฮ็ดน้ำพริกหนุ่มแท้ถาดละพร้าวอีหยังน่ะ
ใบกะเพรา
โอ้
เค้กละปอนด์นะเนี่ย ไปซื้อ ซื้อในซื้อในแมคโครเนี่ย ซื้อในแมคโครเนี่ยสองปอนด์ห้าสิบแต่อันเนี้ยสี่แพ็คสี่แพ็คห้าปอนด์ซื้อที่นี่สี่แพ็คหนึ่งปอนด์
เออ บาทถึกถึก
เอากับตลาดเอาอันดำมา
<laughs>
ละปอนด์หมดเลย ทุกอย่างหนึ่งปอนด์
อ่อนบ่ดู มันคือมีอันตาอันสารพัดตากระเป๋าอีหยัง
สวยด้วยนะ
เออนี่แม่
ลองไพ่เบอร์กันนะ
เอ้ยงามเด้อล่ะ กระเป๋ากุชชี่โอ้
โอ้กระเป๋ากุชชี่
ปี้กาแฟอันนี้
ผ้าพันคอ ผ้าพันคอ
เฮ้ยผ้าพันคอสวยนะ
เออ นี่ เท่าไหร่เท่าไหร่
ของตัวเฮ็ดนั่นนี่
อุ้ย
แฮมเมอร์ handmade อหย่างเพิ่นน่ะ
แฮมแม่นบ่
handmade
ใส่
ใส่เขาก็บ่ฮู้ดอกว่าปลอมหรือแท้แต่มันก็สวยนะ
เออพี่เอา พี่เอาอันเท่าไหร่
กี่บาทเอาไปถามเขา แม่เอาสเอาโตที่สุด
พี่อ้อนเบิ่งให้แน่ของแท้หรือของปลอม
ไหนดูสิ
เนาะ งามเนาะ
อ่อนละมุนขาดี
ตาดี
เออ โอ้ ได้เอ่อผ้าพันคอแฮมเฮอร์เมสอย่างก่อนยี่ห้ออย่างก่อนห้าพาว ตาดีได้ ตาร้ายเสียนะคะ
ของอีหยังก็ของแฮมอีหยัง
เออ
นี่ป้าตัว
I got a bag my sorry.
นี่ค่ะ
สวยๆเก็บไว้
เอ อ
บ่ได้
ท้องพี่น้องสิบห้าปอนด์
เทน
เทน
อันอัน ทเวล
Can you
<laughs> ทเวลวสัน ต่อได้สิบต่อได้สิบสองเผาสิบสองเผาสิพี่ดา
เออสิบสองข้าว
เอาโลดเจ้า
ไปขายได้ร้อยสองร้อยเด้
เจ้าเจ้ามักสะสม <laughs>
แต่ต่างชาติก็มาขายกันเด้ คุณแม่ก็ไปเก็บกำไร
เออ
เออคุณแม่ก็ไปเก็บกำไร สิบสองปอนด์
ใช่
ใช่สิบสอง
มันต่อลงอีกเนาะมันหาต่อสักโอ้ยต่อ
เอาบ่ให้ซ้ำนี่ก็ดีแล้ว
ก็บอกว่ามาสิบสิบเฮ้ย
เขาตอนลอยกัน กระโดด ใช่
ต่ออยู่บ้าง
เอาเอาทองมาโชว์หน่อยค่ะ
ทองทองนะคะวันนี้ได้ทองนะคะ
โอ้โชคดีจังเลยได้ทอง
ไอ้นี่ของใหม่เด้
เกือบจ้าพี่น้องรองเท้า รองเท้าบูท
สิว่าไอ้เรื่องความยางไปนะ เต็มหมวกปีกเนาะ
<laughs>
แม่ สีแดงไหมแม่ซื้อได้วะ แม่ว่ามาหก นี่เสื้อตัวนี้
แห้งเนาะ สวยแต่ว่ามัน
มันคือเถ่าแท้
สวยอ่อน
พี่น้องมีแหวนน้ำ เครื่องประดับ ทองจ้า เพดาบ้าแหวนเพชรติเพดา แหวนเพชรว่าหมกใหญ่เลย เออนี่เด้ สวัสดีค่ะ <laughs> แหวนเพชรว่าหมกใหญ่ไปใส่เลน
ใช่
นี่วงหมกใหญ่ แต่ว่ามันแท้หรือปลอมกะซื้อไปใส่เลนเนาะ ไผสิหูน้ำเฮา
Do you come down on a Thursday? Yeah. I've, I've got some nice ones on. Is it just silver ones or gold?
I'll bring, I'll bring some along, that's all right.
ใส่
นี่
ว่าถ้าว่าตัวนี้มันคือตัวเด้มันก็บ่แพง
<laughs> อย่ามาหาว่าหาว่าได้กันนะ
เอาพี่อ่อนลองใส่เบิ้ง
เดี๋ยวไม่รุ่นทการเออ
เดี๋ยวข่าวได้สิไปเลยกระเป๋ามากันนะมากันนะ
<laughs>
สวยด้วยล่ะ
อุ้ยงาม
มา
อย่ามาชมอย่ามา
งาม งามอีหลีเด้อ่อน
งามงามงามเอาโลด
เอองามเด้อ่อน
งามพี่อ่อนคือ
เออ สวยสวยอ่อน
งามงามงาม
บ่ผิดหวัง
เบิ่งดูมีของแถมหยังบ่
ใช่บ่ผิดหวังเลยอีหลี โตเนี่ย
รู้สึกยังไงมาซื้อของวันนี้รู้สึกยังไงแม่
อ่ะ อาดเบิ่งติละอันเนี่ย เรียกว่าอ่าไอห่อชั้นดีเลยนะเนี่ย
<laughs>
เนี่ย
นี่ในห่าง
ยี่ห้อหยังยี่ห้อหยัง
ในห้างหกสิบเนี่ย อันนี้ปอนเดียวเนี่ยปอนเดียว
ไหนดูซิ
ยี่ห้อหยังยี่ห้อหยังเนี่ย
อามานี่
อามานี่นะเนี่ยอามานี่นี่
เอายี่ห้อมาเบิ่ง
ยี่ห้อเอามาหนีมาสั่น
อามานี่อามานี่เอออามานี่
เอามาหนีมาสั่น
เอาไว้เป็นของคอย
นะเนี่ย เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่
ติดต่อคุณจักบาทคุณคุณห้องจักบาทกว่านี่
อ่าเพิ่นว่าอันซีอ่าซี
สี่ปอนด์สี่ปอนด์
อ่าเพิ่นนี่
ติดต่อคุณจักบาทติดต่อคุณจักบาทวันนี้
อันนี้อ่าต่อเพิ่นสามเพิ่นเพิ่นว่าบ่ได้ดอกไม่ยี่ห้อ
สลาหนึ่งปอนด์ ซื้อไปใส่ซัมเมอร์
เออ
เจ้าของยี่ห้อมาสั่น
เออ
ยี่ห้อเออ
ถ้าอายุห่างนี่มันบ่ได้ดอกหกสิบปอนด์เพิ่นสี่ปอนด์นึงเอาไปโลด
เอาว่าสรุปเอาว่าสี่ปอนด์
เอาบ่อันนี้
อ่า
สรุปจะเอาบ่
<laughs>
กำลังพิจารณาอยู่ค่ะ
อย่าพิจารณาโดนเขาเจ้าเก็บของแล้ว
เอาไปไปเบิ่งผุ่นผุ่นไปเบิ่งข้างผุ่นหลายหลายผุ่นเบิ่ง ไปพ่อแล้วบัดนี้
สิกลับแล้วพี่น้องมาเจอของของมียี่ห้อเสื้อผ้ามียี่ห้อก็เลยพากันได้ เต็มถุงเลย
โอ้ยเยด้า ตัวนี้งาม
Yes.
Thursday.
For the car boot sale is better Thursday. Sunday. Sunday not cricket. No. No.
Alright, or Thursday.
I been Sunday last week not cricket.
It's gonna be bigger in summer time.
Probably, yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah. What's that for the please? That's what white one. All right. Jay.
เดี๋ยวยังสองคนนี่เพิ่นกับมาน้ำกันเด้
ใช่
เดี๋ยวสองคนนี่เพิ่นมาน้ำกันเด้ของคนละอย่างเด้
Give me free.
<laughs>
Give me free.
มันเข่าว่ามันบ่เข่าพี่
Jay, you want that? You have that free. Christmas present.
<laughs> เอออยู่กันแน่
I put on surprise. This one for my husband นะ
<laughs> ได้ฟรี ได้ฟรีติซื้อของเขาหลายแล้ว
ของเขาฟรี ว่าได้ไออด
เก้าอันกับพ่อ
หนึ่งสองสามสี่เจ็ด
ยังไม่แล้ว แปด เอาเก้านั่นล่ะ เก้าพอดี
เออเก้าพ่อ
นั่งเก้าพอดี
Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ต่อเลยไหมเนี่ย
อ้าวอัด
อธิษฐานอธิษฐาน
<laughs> เอ
วันนี้เป็นวันดี
จ้า
วันที่เก้าเดือนเก้า
วันที่เก้า
เก้าเดือน วันที่เก้าเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งเป็นวันดีนะคะ วันพฤหัส วันนี้ก็เลยมาอ่า เฉลิมฉลอง ให้น้องเขานะคะ วันนี้ อ่าหลังจากที่พวกเราไปอ่าเดินสยามพารากอนมานะคะ เพราะวันเป็นวันดีค่ะ วันที่วันพฤหัส แล้วก็วันที่เก้าหวยก็ต้องออกเก้า
เก้า
เก้า
จ้าคลิปนี้พี่น้องก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าพี่น้องร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้าพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า
Happy birthday Happy birthday
หิวจนตาลายเลยสิเพดา
เออหิวตาได้
ต้องบอกว่าเนี่ยหิวจนตาลาย
<laughs> หิวจนตาลาย